สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เราจะพา มาดูการทำเทียนนะคะ เทียนเข้าพรรษานะคะ ก็จะมีวิธีทำนะคะ ขั้นตอน ทำติดเทียนใส่โฟมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถังเปล่าๆนะคะเพื่อนๆ ถังเปล่าๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาโฟมยัดใส่นะคะ แล้วก็มาเอาเทียนใส่ แล้วก็มากลีบบัวนะคะกลีบบัวก็จะเป็น กลีบบัวสำเร็จนะคะเพื่อนๆกลีบบัวสำเร็จแล้วเนาะ แล้วก็ เราก็ซื้อสำเร็จมาเนาะ นี่มาดูการติดกลีบค่ะ ตัวเลขขึ้น วิธี ติดกลีบนะคะ เราก็ มาทากาวนะคะ เราก็ติดตรงระหว่างช่องว่างนะคะ 3 ชั้นนะคะ แนวตั้ง เห็นไหมตัวนี้ชัดไหม เราก็ติดแนวตั้ง3ชั้นนะคะ อันนี้คือชั้นที่2นะคะ ชั้นที่1เราก็จะตัดกลีบออกนิดนึงเนาะเพื่อนๆนะ มันจะได้แลดู เป็นพุ่มนะคะ เราก็ติดตรงระหว่าง ช่องว่างไปเลยค่ะ เนี่ยระหว่างหยักๆอย่างนี้เนี่ยเราก็ติดติดติด ติดไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยจนครบรอบนะคะเพื่อนๆ ใกล้ถึงเข้าพรรษาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ อย่าลืมซื้อเทียนไปถวายวัดกันนะคะ เพื่อเป็นการแสงสว่างนำทางนะคะ เราถวายเทียนเป็นเพื่อ เป็นการแสงสว่างนำทางไปในสิ่งที่ดีๆนะคะ ไม่ทราบว่าบ้านอื่นเขาทำกันอย่างนี้ไหมเนาะ นี้เราก็จะติดไปให้ครบรอบนะคะเพื่อนๆ ครบรอบ ใส่ตรงช่องว่างนะคะ ตรงช่องว่าง ถ้าจีบตรงกันแล้วมันไม่สวยนะคะ ถ้าติดจีบตรงกันไม่สวย ต้องใส่ตรงช่องว่างเท่านั้น มีหลายสีเนาะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ เทียนปีนี้ ใครสนใจก็มาติดต่อร้าน คุณป้าเหลาข้างวัดได้เลยค่ะ คุณแม่เฉลานะคะ คุณแม่เฉลาข้างวัด เดือนหน้าก็จะเข้าพรรษาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่าลืมเข้าวัดใส่บาตรทำบุญนะคะ อย่าลืม ขนบอะไรนะ <laughs> ขนบเทียมประเพณีไทย
ธรรมเนียมประเพณีไทย
<laughs> ขนบอะไรนะเขาเรียกไงนะ
ธรรมเนียมประเพณีไทย
<laughs> เรียกไม่ถูกไม่ต้องพูดแล้ว
เรียกถูก
<laughs> ประเพณีไทยนะคะก็คือการถวายเทียนนะคะ เข้าพรรษา หรือใครก็จะถวายหลอดไฟก็ได้นะคะเพื่อนๆ พูดไม่ถูกเนาะ
สังฆทานผ้าไตร
สังฆทานผ้าไตรได้หมดนะคะ
ผ้าน้ำฝนบทพระสบง
อันนี้ก็คือร้าน แม่เฉลานะคะ ข้างวัดนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ จากกระเบือยันเรือรบ <laughs>
เดี๋ยวลูกค้าไม่ทักค่ะ
อันนี้ ชั้นที่3เราก็ติดโฟมนะคะ ติดคว่ำนะคะเพื่อนๆคว่ำลงอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มันเป็นกลีบบัวเนาะ แล้วระหว่างตรงนี้ก็เขาก็จะติดดอกไม้รอบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอันที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ติดให้รอบเลยนะคะ ชั้นเดียวนะคะข้างล่าง อยู่ใกล้กับตลาดนะคะ ถนนติดอยู่กับถนนนะ มันจะเสียงรถ ดังไปหน่อยนะคะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ ก็จะมารับจ้างทำติดจีบ เทียนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็ไม่มีคลิปอะไรลงก็ ขอเจ้าของร้านเขาทำคลิปเนาะ แต่เจ้าของร้านเขาหวงสูตรนะคะ เขาหวงสูตรบอกไม่หมดนะคะ บอกไม่หมด เขาให้แค่เอาไอ้ตรง ติดจีบนะคะ ไอ้ตรงใส่ไอ้เนี้ยเขาไม่บอกนะคะ เนี่ย ใส่นี้เขาไม่บอก
เขาฝังทองเข้าไปด้วย
<laughs> ฝังทองเหรอ <laughs> บ้า ก็ ปลายฟ้าก็มาทำทุกปีนะคะเพื่อนๆ ปีไหนว่างก็มาทำ ปีไหนไม่ว่างก็ไม่ทำเนาะ อันนี้จะมาดูวิธีการทำหัวนะคะ หัว เดี๋ยวเราไปดูที่สำเร็จแล้วดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาทำหัว อันนี้สำเร็จแล้วเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สำเร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ใส่ดอกไม้นะคะ หัวนี่ก็ถอดออกได้ไหมเฟยเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อืม
ถ้าต้นใหญ่มันจะถอดออกได้เนาะ
อืม
นี่นะคะเพื่อนๆหัวก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เขาจะมีหัวสวมนะคะ ปกติจะถอดออกได้เนาะตรงนี้นะคะ นี่ สวยนะคะเพื่อนๆ สวย เดี๋ยวมีหลายสีนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปให้ดูเนาะว่าสีอะไรมั่งอะไรบ้างนะคะ
เนี่ยพี่ปอยหันกล้องอย่างนั้นเลย
สวย อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วร้านก็จะแคบหน่อยเนาะเพื่อนๆ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาดูวิธีทำหัวนะคะทำเขาเรียกอะไรนะเฟยหัวเหรอ
ยอด
ยอดยอดยอดไม่ใช่หัว <laughs> ที่ทำยอดนะคะ ไอเราก็เรียกหัวเลยเลย
แล้วแต่ยูทูบเบอร์ เรียกหัวเรียกอะไรกัน
ถ่ายอยู่เด้อ อันนี้เราก็จะมาทำยอดนะคะ ยอดแล้วก็ติดจีบไปอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะก็ ไม่มีคลิปลงนะคะ ก็จะมาสอนเพื่อนๆทำเทียนถวาย วัดกันเนาะเราก็ติดแบบนี้นะคะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ ติดไปรอบๆจนครบรอบนะคะเพื่อนๆ ติดไปจนครบรอบเลยค่ะ ครบรอบก็จะมีอยู่5 กลีบเนาะ จะใช้กลีบ5 กลีบนะคะ ครบรอบนะคะ แล้วก็จะมารอบที่สองเนาะ รอบที่สองเราก็ติด อย่างนี้นะคะเนี่ย รอบที่สองเราก็ติด ตรงระหว่างกลางนะคะ ระหว่างกลางจีบข้างบนนี่นะคะเนี่ย มองเห็นไหมเนาะ มันขยายไม่ได้อะเนาะ เนี่ยอย่างสมมติจีบมันแหกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาติด ตรงระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ให้จีบ ให้กลีบตรงปลายเนี่ยอยู่ระหว่างกลางตรงนี้เนาะ เราก็ทำให้ ครบรอบนะคะ อันนี้ก็คือรอบที่สองนะคะ พอรอบที่สามเราก็มาตัด กระดาษ ตรงกกนิดนึงนะคะ ตรงปลาย ตรงนี้นะคะ ตัดออกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้ แล้วเราก็มาทากาวอีก ใส่ให้ครบรอบนะคะ อันนี้ก็ครบแล้วนะ รอบที่สามแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมา เอากลีบใส่ด้านนี้นะคะเพื่อนๆ คว่ำกลีบลงนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่รอบเดียวนะคะ ก็กลีบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะมาใส่ กลีบอย่างนี้เนาะเราก็จะตัดขอบๆนะคะ ตัดขอบออกนิดนึงเนาะ ตัดให้เป็นรูปอย่างนี้นะคะตัดให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ตัดริมนี้ริมนี้นะคะแล้วเราก็คว่ำกลีบนะคะคว่ำกลีบทา ด้าน ล่างของกลีบนะคะ แล้วเราก็ แหกแหกหน่อยเนาะ แหกแหกกลีบหน่อย <laughs> แยกกลีบก็ได้ค่ะแยกกลีบนิดนึงนะคะ แยกกลีบให้มันบานนะคะเพื่อนๆเนี่ยแยกอย่างเงี้ย จับแยกนะคะ แล้วเราก็ เอามาซ้อนกันเนาะ ซ้อนกันให้ครบรอบหนึ่งนะคะ ก็จะมีจังหวัดสุโขทัยก็ทำแบบนี้เนาะ แบบของลานกระบือนะคะ ไม่ทราบว่าที่อื่นแต่งเทียนกันยัง แบบนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็จะมีอยู่อำเภอลานกระบือนี่แหละนะคะแต่งแบบนี้ <laughs> อำเภอลานกระบือกับบางระกำใช่ไหม บางระกำด้วยเนาะ บางระกำสุโขทัยนะคะ ที่แต่งเทียนแบบนี้นะคะ เวลาเสร็จแล้วไม่รู้ก็อลังการงานสร้างเลยนะคะเพื่อนๆ ติดให้รอบนะคะจะดูสวยงามมากเลย นี่พอติดเสร็จแล้วเราก็กดลงนะคะ อันนี้ก็ดึงขึ้นได้ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามอลังการงานสร้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูคลิปอะไรต่อไป ช่องปลายฟ้า channel จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ขอติดตามชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ